ใช้เวลานานไหมในการจัดไฟแนนซ์
วันเดียวครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ครับชื่อไก่ครับ
พี่ไก่นะอันนี้พี่ไก่ใช้อาชีพอะไรในการออกรถครับ
ขับรถขนเงินครับ
ขับรถขนเงินก็คือเป็นพนักงานบริษัทถูกไหมครับ
พนักงานบริษัทครับ
ได้ครับแล้วก็ พี่ไก่รู้จัก NL Auto Car ได้ไงครับ
อ๋อทางเพจครับ
ทางเพจ Facebook ใช่ไหมครับจะแนะนำคนที่กำลังมองหารถมือสองไงบ้างครับ
ก็แนะนำมาที่อ่อนนุชครับ ซอย37ถึง39ครับ
ได้เลยครับแล้วใช้เวลานานไหมในการจัดไฟแนนซ์
วันเดียวครับ
วันเดียวเองเนาะโอเคครับได้เลยครับสวัสดีครับ